ครับผมสวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับบ่าวหลองเก่าเด้อนะครับเนาะ นะครับผมครับผมมื้อนี้กับบ่าวหลองกับสิพาพี่มาน้องมาไอ้ กราบไหว้ขอพรไอ้ไข่คือเก่านะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้เป็นวันพระนะครับบ่าวหลองก็มาเฮ็ดบุญนะครับผมเนาะ ครับผมก็ถือมาขอพร แนวทางไอ้ไข่นะครับผมเนาะขอโชคขอลาภเพิ่นนะครับผมเนาะ นะครับก่อนเราสิไปขอพรจากไอ้ไข่ก็เดี๋ยวเราไป ไอ้ไหว้พระกราบพระก่อนนะครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับ นะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศสวยงามขนาดนั้นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมันนั้นบริถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นะครับ บรรยากาศบรรยากาศสวยงามครับผม เดี๋ยวถ่ายลงไปเริ่ม มุมไก่ให้เบิ่งนะครับ สวยงามนะครับมันนั้นบ่ได้ถ่าย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งปานใดนะครับเนาะ เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้เบิ่งชัดๆเลยนะครับ หลวงปู่เริ่มเนาะนะครับ สวยงามสวยงามเลย นะครับมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆกันเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกราบไหว้อยู่ข้างใน นะครับ ครับพี่น้องกราบบ่าวหลองก็เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ นะครับ แค่สิมาไหว้พระเพิ่นก่อนนะครับ แค่สิมาไหว้พระเนาะอันนี้ก็ นะครับ ก็มาถวายสังฆทานนะครับพี่น้อง นะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวบ่าวหลองขอตัวกราบพระขอพรกันนะครับเนาะก่อนจะไปขอพรไอ้ไข่นะครับผมเนาะ ครับพี่น้องบ่าวหลองก็ได้กราบพระแล้วนะครับกับวันนี้เราก็จะไป ขอพรไอ้ไข่เนาะนะครับ ครับ แต่ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาทำบุญได้เด้อนะครับเนาะ วัดจุกกระเชิงนะครับเนาะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ยังรอรอผู้ใจบุญอยู่เนาะ นะครับ นะครับ สวยสวยสวยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ ไอ้ไข่นะครับขอพรนะครับเนาะ นะครับพี่น้อง มากราบขอพรท่านนะครับ นะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิไปกราบไหว้นะครับ แล้วก็ไปเสี่ยงโชคเพิ่นนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็คาถาเนาะ คาถาบูชาไอ้ไข่นะครับ นะครับ แล้วก็มีหลวงปู่ทวดเนาะนะครับผม นะครับ นี่ก็จุดธูปขอพรไอ้ไข่หนึ่งดอกเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวบ่ลองขอตัวจุดธูปขอพรไอ้ไข่ก่อนเด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้มาผู้เดียวนะครับบ่มีคนถือกล้องนะครับพี่น้อง ผมก็จากบ่ลองขอตั้งใจอธิษฐานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเสี่ยงโชคนะครับเนาะ เสี่ยงโชคขอ ขอพรเพิ่นนะครับเนาะ ขอพรเสี่ยงโชคไอ้ไข่นะครับ นะครับผม นี่นะครับบ่ลองก็จะมาเสี่ยงโชคนี่เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับกาสิสั่นแหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าบ่ลองมาผู้เดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมอ๋อเออขอสามตัวเด้อนี่นะครับพี่น้องได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวนะครับ แกะยากหน่อยนึงเด้อเดี๋ยวไปเนาะเอาละครับพี่น้อง มาลุ้นกัน โอ้ศูนย์สี่ครับผม พี่น้องสองโตนะครับ เพิ่นให้แค่สองโตเนาะศูนย์สี่นะครับเนาะแนวทาง แนวทางไอ้ไข่นะครับ เพิ่นให้ให้พรมานะครับผมเนาะครับผมเนาะกะเพิ่นให้สองโตกับสองโตครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะครับพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิมาบ่นะครับผมครับพี่น้องกะเนาะบ่ลองกะไปเสี่ยงโชคเพิ่นมาแล้วนะครับเนาะกะขอพรเพิ่นแล้วเพิ่นก็ให้มาแค่สองตัวนะครับพี่น้องนะครับผมกะรอลุ้นกันนะครับพี่น้องรอลุ้นกันนะครับว่างวดนี้เพิ่นสิมาบ่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ให้หกห้าเนาะนะครับพี่น้องหกห้าห้าหกครับมันก็ออกห้าเจ็ดนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมก็ใกล้เคียงอยู่นะครับผมเนาะก็เดี๋ยวงวดนี้ก็รอชมนะครับเนาะว่าเพิ่นสิให้บ่นะครับเนาะครับ ครับพี่น้องกับบ่าวหลองก็ย้ำตลอดเด้อนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมเนาะกับบ่อยากให้งมงายกันนะครับพี่น้อง ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวหลองก็ขอลาพี่ๆน้าๆทุกคนเด้อนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภหมานๆกันทุกคนนะครับผมเนาะ ครับผมกราบสวัสดีครับ